หนึ่งในอารันคานะครับที่เรียกได้ว่ามีบทบาทเป็นอย่างมากในเรื่อง BLEACH เทพมรณะความแข็งแกร่งของเขานั้นนะครับมีมากมายจนถูกไอเซนนั้นเลือกให้มาเป็นหนึ่งในเอสปาดาด้วยรูปร่างและลักษณะนิสัยของเขานั้นที่ดูดุดัน มันก็กลับทำให้ใครหลายๆคนนั้นก็ต่างชื่นชอบตัวละครนี้เป็นอย่างมากครับใช่แล้วล่ะครับวันนี้ Anidex ของเรานั้นจะพาทุกท่านไปดูเรื่องราวของเอสปาดาที่เป็นคู่ปรับตลอดกาลของอิจิโกะนะครับอย่างตัวของกริมจอแจ็คเกอร์แจ็คกันครับ เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมเพชรจาก Anidex ร่วมกับทีมงานของ Anidex อีกตามเคยนะครับอย่างที่เรานั้นได้เกริ่นไปข้างต้นนะครับว่าวันนี้นั้นเราจะมาดูเรื่องราวของเอสปาด้าหมายเลขที่ 6 สุดเท่นะครับอย่างตัวของกริมจอกันนั่นเองครับแต่ก่อนอื่นนั่นเองนะครับเราก็จะต้องขอเตือนมันอย่างเคยนะว่าเนื้อหาหลังจากนี้นะครับจะมีการพูดถึงรวมไปถึง spoil เนื้อหาบางส่วนในอนิเมะรวมไปถึงมังงะจากเรื่อง BLEACH เทพมรณะอีกด้วยครับยังไงเนี่ยถ้าเกิดตรงนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนนะไม่อยากโดน spoil ก็กรุณาหลีกเลี่ยงคลิปนี้ไปก่อนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเองนะครับผมอาจจะมีบางตัวละครนะที่ผมนั้นออกเสียงชื่อผิดนั้น ก็ต้องขอกราบอภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้กันด้วยนะครับแล้วผมนั้นก็จะพยายาม recheck ให้มันถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะยังไงก็ตามนะครับถ้าเกิดตรงนี้มีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดเพื่อนๆนะก็สามารถใส่แท็กเวลาเพื่อเพิ่มเติมข้อมูลให้กับเราทำให้หน้าสารบัญ Anidex ของเรานั้น สมบูรณ์แบบกันมากยิ่งขึ้นได้ครับเอาล่ะถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ let's start it ก่อนอื่นนั่นเองนะครับเราก็คงจะต้องมาดูประวัติของกริมจอกันก่อนครับกริมจอนั้นเกิดวันที่ 31 กรกฎาคมนะสูง 186 เซนติเมตรครับและหนักอยู่ที่ 80 กิโลกรัมในอดีตนั่นเองครับกริมจอนั้นเป็น Hollow นะครับที่อาศัยอยู่ในฮูเอโกมอนโดและเขานั่นเองนะครับก็เป็น Hollow ในชั้นเมนอสที่อยู่ในระดับแอสจูกัสครับลักษณะภายนอกของกริมจอนั้นจะเป็นเสือตระกูลแพนเทอร์ครับซึ่งในตอนนั้นนั่นเองกริมจอก็ถือได้ว่าเป็นแอสจูกัสที่เรียกได้ว่าดุร้ายแล้วก็แข็งแกร่งเป็นอย่างมากเขานั้นได้ไล่ล่ากัดกิน Hollow ตัวอื่นในฮูเอโกมอนโดไปได้อย่างมากมายกันเลยทีเดียวเพราะกลัวว่าถ้าเกิดไม่กินไปเรื่อยๆนั้น ตัวเองนั้นจะกลายเป็นกิลเลียนเหมือนเดิมนั่นเองครับวันหนึ่งนั้นกริมจอก็ได้พบเข้ากับตัวของดีรอยและแอสจูกัสอีก 3 ตนครับดีรอยนั่นเองนะครับเห็นว่ากริมจอนั้นเป็นแอสจูกัสตัวที่เล็กมากเล็กกว่าพวกเขานั้นหลายเท่าตัวกันเลยทีเดียวเขานั้นจะคิดว่าตัวของกริมจอนั้นน่าจะเป็นแอสจูกัสที่เรียกได้ว่าอ่อนแอพร้อมกับการที่พวกเขานั้นนะครับก็จะกินกริมจอนั่นเองแต่ตัวของกริมจอนั่นเองนะครับก็ไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากนะครับเขานั้นได้เข้าโจมตีและสังหารแอสจูกัสที่เป็นลูกน้องของดีรอยเนี่ยไป 2 ตนกันเลยทีเดียวจากนั้นแอสจูกัสนะครับที่มีชื่อว่าชาวหลงนั้นก็ได้เห็นถึงความแข็งแกร่งของกิมจอเขานั้นก็ขอให้ตัวของกิมจอนั้นมาเป็นพวกของเขานั่นเองครับโดยมีเป้าหมายก็คือการกิน Hollow ตัวอื่นๆที่ฮูเอโกมอนโดนั้นไปเรื่อยๆจนพัฒนากลายเป็นเมนอสขั้นสูงสุดอย่างวาสโทเดนั่นเองครับและชาวหลงนั่นเองนะครับก็ได้ยกให้ตัวของกริมจอเป็นหัวหน้าของกลุ่มอีกด้วยต่อมานั้นนะครับกลุ่มของกริมจอนั้นก็ได้ไล่ล่ากิน Hollow ไปเรื่อยๆจนเมื่อพวกเขานั้นกิน Hollow ไปได้ถึง 3,000 กว่าตัวแล้วเนี่ยชาวหลงนั้นก็มีความคิดว่าพวกเขานั้นไม่สามารถพัฒนาไปถึงขั้นวาสโทเดได้เพราะกินมาขนาดนี้แล้วนะครับแต่กลับไม่รู้สึกถึงพลังที่เพิ่มขึ้นเลยแม้แต่น้อยชาวหลงนั้นจึงได้ยกเลิกเป้าหมายในการพัฒนาเป็นวาสโทเดไปเรียบร้อยเลยล่ะครับแต่ถึงแบบนั้นเองนะครับตัวของกิมจอนั้นก็ไม่ยอมแพ้เขานั้นไม่ล้มเลิกในการที่จะพัฒนาตัวเองให้กลายเป็นวาสโทเด เมื่อชาวหลงได้ยินแบบนั้นเขาจึงเสนอให้ตัวของกริมจอนั้นกินเขาและเพื่อนคนอื่นๆในกลุ่มนะครับเพื่อที่จะสามารถพัฒนาเป็นวัสโทเดได้ในตอนนั้นนั่นเองครับกริมจอก็ได้เกิดลังเลอยู่เล็กน้อยนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็ได้ตัดสินใจกินพวกพ้องของตัวเองและการกินครั้งนั้นนะครับก็ไม่ได้กินทั้งตัวนะกินเพียงแค่เศษเสี้ยวเดียวเท่านั้นเองครับมันจึงทำให้พวกของชาวหลงนั้นยังมีชีวิตอยู่นั่นเองแต่ต่อมานั้นก็ไม่ได้มีการปรากฏข้อมูลนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวของกริมจอนั้นได้กลายเป็นวัสโทเดหรือเปล่าแต่ในช่วงหนึ่งนั่นเองนะครับที่ตัวของกริมจอนั้นได้เจอกับไอเซนและก็ได้รับพลังจากโฮเงียวคุจนกลายเป็นอารันคาและได้รับเลือกนะครับให้กลายเป็นเอสปาด้าหมายเลขที่ 6 เพื่อเป็นกำลังหลักให้กับไอเซนอีกด้วยครับถึงกระนั้นเองนะครับตัวของกริมจอนั้นก็ไม่ได้ละทิ้งพวกพ้องของเขาแต่อย่างใดเพราะอย่างที่เห็นนะครับว่าพวกชาวหลงนั่นเองนะครับก็ได้ถูกทำให้กลายเป็นอารันคาเช่นกันและกริมจอนั่นเองนะครับก็ได้ให้พวกชาวหลงนั้นมาเป็นฟาเชียนให้กับเขานั่นเองครับและนี่นั้นมันก็เป็นเรื่องราวความเป็นมาในอดีตคร่าวๆนะครับของตัวละครที่มีชื่อว่ากริมจอที่เรานั้นได้ทำการรวบรวมมาให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันครับ
俺の血肉となってその先を見ろ。
ต่อมานั้นเราจะมาดูบทบาทของกริมจอในอนิเมะกันบ้างครับกริมจอนั้นปรากฏตัวครั้งแรกออกมาในอนิเมะตอนที่ 116 ครับซึ่งเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันก็เป็นเหตุการณ์หลังจากที่ตัวของอุนคิโอล่านั้นได้กลับมายังลาสนอเช่ครับหลังจากที่พวกมันเนี่ยไปทำการบุกโลกมนุษย์มากับยามี่ครับกริมจอนั้นเองนะครับก็ได้บอกกับอุคิโอล่าว่าเขานั้นทำงานผิดพลาดครับจากการที่เขานั้นไม่ยอมจัดการอิจิโกะเพราะกริมจอนั้นเห็นว่าพลังของอิจิโกะนั้นจะเพิ่มขึ้นไปได้อีกครับอุคิโอล่านะครับจึงได้บอกว่าถ้าถึงตอนนั้นที่อิจิโกะนั้นแข็งแกร่งขึ้นเมื่อไหร่เขานั่นเองนะครับจะเป็นคนจัดการกับตัวของอิจิโกะนั่นเองและไอเซนนะครับก็เห็นด้วยกับความคิดของอุนคิโอล่าอีกด้วยมันจึงทำให้กริมจอนั้นรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยครับในคืนนั้นนั่นเองกริมจอจึงได้พาฟาเชียนของเขานะครับทั้ง5ตนเนี่ยบุกไปยังโลกมนุษย์นะเพื่อไปจัดการกับอิจิโกะและยมทูตคนอื่นๆครับกริมจอเนี่ยก็ได้สั่งให้พวกฟาเชียนของเขานั้นตามไล่ล่านะครับว่าคนที่มีแรงดันวิญญาณในเมืองให้หมดและจากเหตุการณ์นั้นเองนะครับเหล่าฟาเชียนนะได้ปะทะเข้ากับหน่วยของฮิซึกายะนะครับส่วนกิมจอนั่นเองนะครับก็ได้ไปหาอิจิโกะและลูเคียเพื่อที่จะล้างแค้นให้กับเพื่อนของเขาอย่างตัวของดีรอยเลยครับที่ถูกตัวของลูเคียและอิจิโกะฆ่าไปครับในศึกครั้งนั้นนั่นเองครับกริมจอนั้นได้เปิดฉากด้วยการเอามือเข้าไปทะลวงร่างของลูเคียนะครับจนร่างของลูเคียนั้นนอนแน่นิ่งไปเลยทีเดียวจากนั้นตัวของอิจิโกะนะครับก็ได้บังไคเข้าต่อสู้กับกริมจอทันทีและด้วยความห่างชั้นของพลังแหละครับก็ทำให้อิจิโกะนั้นไม่สามารถต่อสู้กับกริมจอได้เลยกริมจอนั้นสามารถเอาชนะตัวของอิจิโกะในสภาพบังไคได้ด้วยมือเปล่าครับแม้ว่ากริมจอนั้นจะได้รับเกสกะเทนโชนะครับของอิจิโกะเข้าไปเต็มๆก็ตามแต่มันนั้นก็เพียงได้แต่สร้างรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆให้กับกริมจอเท่านั้นครับและในระหว่างที่กริมจอนั้นชักดาบออกมาเพื่อฆ่าอิจิโกะนั่นเองโทเซนนั่นเองนะครับก็ได้เข้ามาห้ามกริมจอไว้และบอกว่ากริมจอนั้นนะครับฝ่าฝืนกฎและทำตามใจตัวเองมากจนเกินไป พร้อมกับสั่งให้กริมจอนั้นกลับไปยังฮูเอโกมอนโดทันทีเลยล่ะครับกริมจอนั้นจึงได้ยอมกลับไปทั้งๆที่ยังค้างคากับตัวของอิจิโกะอยู่นะแหมไอพี่อิจิโกะของเรานี่ก็หนังเหนียวดวงแบบบวกค่าลัก 99 มาเลยนะครับเนี่ยเมื่อกลับมายังฮูเอโกมอนโดแล้วเนี่ยกริมจอนั้นก็ได้ถูกโทเซนนะครับลงโทษโดยการตัดแขนซ้ายจนขาด พร้อมกับการใช้วิธีทำลายนะครับใส่แขนที่ขาดของกริมจอจนไม่เหลือซากกันเลยทีเดียวล่ะครับเนื่องจากที่เขานั้นทำอะไรโดยพละการจนทำให้เหล่าฟาเชียนของเขานั้นได้ตายไปนั่นเองครับในตอนนั้นกริมจอนั้นโกรธโทเซนเป็นอย่างมากจนเกือบจะชักดาบออกมาต่อสู้กับโทเซนกันเลยทีเดียวแต่ไอเซนนั้นก็ได้บอกนะครับว่าถ้าเกิดตัวของกริมจอนั้นต่อสู้กับโทเซนเขานั้นจะไม่ยอมให้อภัยกับกริมจออีกแล้วครับกริมจอเมื่อได้ฟังดังนั้นนะครับจึงได้ยอมสงบสติอารมณ์ลงและในตอนนั้นนั่นเองกริมจอก็ได้ถูกไอเซนสั่งให้ยึดตำแหน่งเอสปาด้าหมายเลข6ไปและมอบให้กับลูปี้แทนนั่นเองครับเหตุการณ์ต่อมานั้นก็คงเป็นเหตุการณ์ที่ไอเซนนั้นได้สั่งให้เหล่าอารันคาและเอสปาด้าไปบุกยังเมืองคาราคุระนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นนั่นเองก็มีกริมจอมาด้วยครับโดยจุดประสงค์นั้นก็เพื่อให้อุนคิโอล่าได้ลักพาตัวของอิโนอุเอะไปนั่นเองกริมจอได้เจอเข้ากับอิจิโกะอิจิโกะได้ถามเลยครับว่าแขนของกริมจอนั้นหายไปไหนข้างหนึ่งกริมจอนั้นก็ได้ตอบว่าเขานั้นแค่ถอดทิ้งไว้เลยครับเพราะว่าแค่อิจิโกะนั้นเขาสามารถเอาชนะได้แม้แต่เพียงการมีแขนข้างเดียวฮันนาขิงไปอีกอิจิโกะนะครับจึงไม่รีรอเลยครับเปิดบังไคพร้อมกับสภาพ Hollow เข้าต่อสู้กับกริมจอครับซึ่งมันก็ทำให้กริมจอนั้นตกใจเป็นอย่างมากนะกริมจอนั่นเองนะครับได้ถูกอิจิโกะอัดอยู่ฝ่ายเดียวกันเลยแหละครับแต่เมื่อการต่อสู้นั้นดำเนินไปถึงสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเมื่อหน้ากากของอิจิโกะนั้นได้แตกออกนะครับเพราะว่าเขานั้นอยู่ในสภาพ Hollow ได้เพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้นเองแหละครับในเมื่อหน้ากากมันได้แตกออกไปแล้วก็เป็นฝ่ายกริมจอสิครับที่เล่นงานอิจิโกะกลับจนน่วมกันเลยทีเดียวแหละครับเปิดก่อนก็เสียเปรียบก่อนนะพร้อมกับการที่กริมจอนั่นเองนะครับจะใช้เซโร่นั้นอัดเข้าไปที่หน้าของอิจิโกะเพื่อปลิดชีพนั่นเองครับแต่ตัวของลูเคียนั้นก็ได้เข้ามาช่วยเหลือตัวของอิจิโกะไว้ได้ทันท่วงทีแต่พลังของลูเคียนั้นก็ไม่อาจต้านทานกริมจอได้เหมือนกันครับกริมจอนั้นกำลังจะใช้เซโร่อัดเข้าไปที่หัวของลูเคียครับแต่ได้นั่นเองครับไวเซิร์ชอย่างตัวของฮิราโกะชินจินั้นก็ได้โผล่เข้ามาช่วยตัวของลูเคียเอาไว้ได้หลังจากนั้นแล้วเนี่ยมันก็มาเป็นการต่อสู้ของกริมจอกับฮิราโกะละครับที่ชำนาญในการใช้สภาพ Hollow นั้นก็เป็นฝ่ายที่เหนือกว่ากริมจอฮิราโกะนั้นได้ปล่อยเซโร่ใส่กริมจอซึ่งมันนั้นก็ทำให้กริมจอนั้นงงเป็นไก่ตาแตกเลยล่ะครับว่าทำไมยมทูตนั้นมันถึงใช้เซโร่ได้พร้อมกับการที่กริมจอนั้นก็ได้โดนเซโร่ของฮิราโกะเข้าไปเต็มๆจากนั้นเองนะครับกริมจอก็ได้คิดว่าเขาน่าจะต้องเอาจริงกันแล้วจึงคิดจะปลดปล่อยดาบเข้าต่อสู้กับตัวของฮิราโกะครับแต่อุนคิโอรานั้นก็ได้เข้ามาห้ามกริมจอไว้พร้อมกับบอกว่าภารกิจนั้นสำเร็จไปแล้วให้ทุกคนนั้นกลับไปยังฮูเอโกมอนโดได้เลยครับตัวของกริมจอที่ถูกขัดใจครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ยจึงได้จำใจกลับไปยังที่ฮูเอโกมอนโดอย่างค้างคาใจอีกรอบในอีกรอบของอีกรอบกันแล้วล่ะครับเมื่อมาถึงลาสนอเช่แล้วเนี่ยตัวของไอเซนนะก็ได้ทดสอบพลังของอิโนอุเอะโดยการสั่งให้อิโนอุเอะนั้นรักษาแขนให้กับกิมจออิโนอุเอะนั้นก็ทำตามแต่โดยดีแหละครับจนทำให้แขนของกริมจอนั้นฟื้นคืนมาได้อีกครั้งหนึ่งกริมจอก็ได้บอกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วรักษาแผลที่หลังให้ด้วยก็แล้วกันแหละครับอิโนอุเอะนั้นจึงได้รักษาแผลที่หลังให้กับกริมจอ จนหมายเลข 6 นั้นได้กลับมาอีกครั้งครับเมื่อกริมจอได้หมายเลข 6 กลับคืนมาแล้วเนี่ยเขานั่นเองนะครับก็ได้ทำการฆ่าลูปี้ทันทีเพื่อทำการยึดตำแหน่งเอสปาด้าหมายเลข 6 คืนนั่นเองครับไอ้นี่มันร้ายไม่เบาเลยทีนี้เนี่ยหลังจากที่ตัวของอิจิโกะนั้นได้พ่ายแพ้ให้กับอุลคิโอล่านะครับจนได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วเนี่ยกริมจอนั้นก็ได้ทำการลักพาตัวของอิโนอุเอะมาแล้วบอกให้อิโนอุเอะนั้นรักษาให้กับอิจิโกะเพื่อที่เขานั้นนะครับจะได้ต่อสู้ตัดสินกับตัวของอิจิโกะอย่างจริงจังนั่นเองแต่ในระหว่างที่กำลังรักษาอยู่นั่นเองครับอุลคิโอร่านั้นก็ได้โผล่มาเห็นและบอกให้ยุติการรักษาครับแต่กิมจอนั้นก็ไม่ยอมนะจึงได้เกิดการต่อสู้ขึ้นระหว่างกริมจอกับอุลคิโอร่าครับแต่อย่างไรก็ตามแล้วนะครับการต่อสู้ในครั้งนี้อุลคิโอร่าก็เป็นฝ่ายถูกกริมจอเล่นงานโดยการใช้คาจาเนกาชิออนใส่ไปยังในรูตรงกลางหน้าอกของอุลคิโอล่าครับคาจาเนกาชิออนนี่เองนะครับแต่เดิมแล้วเนี่ยมันเป็นพลังที่เอาไว้ลงโทษเหล่าฟาเชียนครับซึ่งมันนั้นก็จะสามารถกักขังฟาเชียนไว้ในอีกมิติหนึ่งได้ครับเป็นระยะเวลานานพอสมควรกันเลยทีเดียวแหละนะแต่ครั้งนี้เองครับกิมจอนั้นเอามาใช้ใส่อุลคิโอล่าที่เป็นเอสปาด้าครับมันจึงสามารถกักขังอุลคิโอล่าไว้ได้เพียงแค่ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นจากนั้นแล้วนะครับเมื่อตัวของอิจิโกะได้ทำการรักษาเสร็จแล้วฟื้นคืนขึ้นมาอิจิโกะนั้นก็ได้เข้าต่อสู้กับกริมจอทันทีครับกิมจอเนี่ยก็ได้ใช้แกรนเลเซโร่นะครับซึ่งเป็นเซโร่ที่มีความเข้มข้นและรุนแรงเป็นอย่างมากเนี่ยใส่อิจิโกะแต่ก็กลับถูกอิจิโกะที่อยู่ในสภาพ Hollow นั้นปัดเป่าออกไปได้ครับกิมจอเห็นว่าอิจิโกะนั้นงัดพลังทั้งหมดออกมาใช้แล้วเขาจึงทำการปลดปล่อยดาบของเขาเข้าต่อสู้กับอิจิโกะทันทีการต่อสู้ของทั้งคู่นั้นดำเนินไปได้อย่างดุเดือดเป็นอย่างมากเรียกได้ว่าผลัดกันรุกผลัดกันรับอย่างสูสีกันเลยทีเดียวแหละครับแต่ด้วยความที่อิจิโกะนั้นนะครับมีความมุ่งมั่นอยากจะช่วยพวกพ้องพลังของเพื่อนนะอิจิโกะจึงเป็นฝ่ายเอาชนะตัวของกริมจอมาได้แต่ก็ดูเหมือนว่ากริมจอนั้นก็จะไม่ยอมแพ้ครับเขานั้นได้ลุกขึ้นมาพร้อมกับการโจมตีไปที่อิจิโกะอีกครั้งหนึ่งแต่เอสปาด้าหมายเลขที่5นอยโทรานะครับก็ได้มาโจมตีที่กริมจอจนกริมจอนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสและไม่สามารถลุกขึ้นมาต่อสู้ได้อีกก็เป็นอันจบบทบาทของกริมจอในอนิเมะกันแล้วล่ะครับ ต่อมานั้นเราจะมาดูบทบาทของกริมจอในมังงะกันบ้างครับหลังจากจบศึกของอารันคาแล้วเนี่ยพวกเอสปาด้านะก็ตายไปเกือบหมดเลยแหละครับเหลือแต่เพียงกิมจอและฮาริเบลเท่านั้นแหละครับที่ยังมีชีวิตอยู่กริมจอนั้นได้ถูกอุราฮาระคิสึเกะนะครับขอให้เข้าร่วมการต่อสู้กับเหล่าควินซี่ครับและกริมจอนั้นก็ได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลืออุราฮาระต่อสู้กับสเตนริเทอร์อักษรดีนะครับอย่างตัวของแอสครินซึ่งมีพลังที่โกงเป็นอย่างมากอีกด้วยแต่สุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับตัวของแอสครินนั้นก็ถูกสังหารโดยกริมจอไปได้นั่นเองครับเรียกได้ว่าโผล่มาแป๊บเดียวก็ทำเทพเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับกริมจอและนี่ก็คือบทบาทของกริมจอในมังงะแหละครับ ต่อมานั้นเนี่ยเราก็คงจะต้องมาดูความสามารถของกริมจอกันบ้างครับกริมจอนั้นเป็นเอสปาด้าที่มีความคล่องตัวสูงเป็นอย่างมากเขานั้นเชี่ยวชาญในการต่อสู้ตัวต่อตัวในระยะประชิดด้วยทักษะการใช้หมัดและการเตะใส่คู่ต่อสู้ได้อย่างรุนแรงเขาเนี่ยมีเทคนิคการต่อสู้หลายอย่างกันเลยทีเดียวและมีการโจมตีที่รุนแรงอย่างน่าเหลือเชื่อกันเลยล่ะครับโดยทั้งความเร็วและปฏิกิริยาตอบสนองเนี่ยก็เรียกได้ว่าดีเลิศเป็นอย่างมาก นอกจากนี้แล้วเขาก็ยังมีความสามารถในการต่อสู้ด้วยดาบที่ค่อนข้างสูงอีกด้วย ดังที่เราจะได้เห็นเขานะครับใช้ในการต่อสู้กับอิจิโกะและฮิราโกะในสภาพ Hollow ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ว่าในตอนนั้นเนี่ยเขาจะมีแขนเพียงแค่ข้างเดียวก็ตามครับในฐานะที่เป็นเอสปาด้าหมายเลข 6 ซึ่งเป็นอารันคาที่สมบูรณ์แบบนั้นมันก็ทำให้เขามีทักษะเฉพาะตัวของอารันคาอย่างเช่นเปสควิปซ่าครับเป็นการที่กิมจอนั้นจะสามารถตรวจจับแรงดันวิญญาณในบริเวณกว้างได้ทำให้เขานั้นสามารถตรวจจับการมีอยู่ของศัตรูได้นั่นเองครับความสามารถต่อไปก็คือฮิเอโร่ครับเป็นการที่กริมจอนั้นจะมีผิวหนังที่แข็งแกร่งเปรียบเสมือนกับเกราะให้กับเขาทำให้เขานั้นสามารถรับการโจมตีระดับต่ำถึงระดับกลางได้ โดยไม่ได้รับความเสียหายอะไรเลยครับและอีกความสามารถหนึ่งก็คือความสามารถเซโร่ครับกิมจอนั้นสามารถปล่อยเซโร่ที่มีความรุนแรงสูงอย่างแกรนเลเซโร่ได้โดยแกรนเลเซโร่นั่นเองนะครับก็ได้ถูกไอเซนห้ามใช้ในลาสนอเช่เพราะมันนั้นมีความรุนแรงเกินไป และเมื่อกริมจอนั้นจะใช้แกรนเรเซโร่นั่นเองนะครับเขานั้นก็จะเฉือนมือของตัวเองให้เลือดออกเพื่อเป็นการผสมเลือดของตัวเองเข้ากับเซโร่ทำให้มันนั้นเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้กับแกรนเรเซโร่เป็นสีน้ำเงินนั่นเองครับความสามารถต่อไปก็คือเดสกอเรอร์ครับเป็นการที่กริมจอจะสามารถเปิดประตูมิติจากโลกมนุษย์เพื่อไปยังฮูเอโกมอนโดได้ความสามารถถัดไปก็คือโซนีสครับเป็นการที่กริมจอนั้นจะสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงในพริบตาได้นั่นเองครับดาบฟันวิญญาณของกริมจอมีชื่อว่าแพนเทอร่าครับเมื่อปลดปล่อยแล้วเนี่ยก็จะทำให้กริมจอนั้นมีสภาพคล้ายๆกับเสือมากขึ้นมีกรงเล็บและใบมีดที่แหลมคมงอกขึ้นมาจากบริเวณแขนและขาครับเมื่ออยู่ในร่างนี้แล้วกริมจอนั้นจะมีความเร็วในการเคลื่อนที่และพลังในการโจมตีที่เพิ่มขึ้นสูงเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวทำให้เขานั้นมีความสามารถนั้นเพิ่มขึ้นมาแบบหลายขั้นกันเลยทีเดียวนะและมันก็มีอีก skill หนึ่งติดขึ้นมาครับนั่นก็คือตัวของ Sonic Wave เป็นการที่กริมจอนั้นจะสามารถปล่อยคลื่นเสียงที่มีแรงดันมหาศาลทำให้ศัตรูนั้นกระเด็นออกไปได้กันเลยทีเดียวแหละครับความสามารถถัดไปก็คือกาดาเดราแพนทอร่าครับเป็นการที่กริมจอนั้นจะสามารถยิงกระสุนระเบิดสีเขียวขนาดเล็กที่พุ่งด้วยความเร็วสูงออกมาจากข้อศอกของเขาได้ครับซึ่งมันนั้นก็มีพลังทำลายล้างที่เรียกได้ว่าสูงเป็นอย่างมากขณะที่กริมจอนั้นยิงออกไปเพียงแค่เม็ดเดียวก็ทำให้เสาขนาดใหญ่ที่ฮูเอโกมันโดนั้นพังลงมาได้กันเลยทีเดียวแหละครับความสามารถอีกอันนั่นก็คือเดสการเรียนครับเป็นการที่กริมจอนั้นนะครับจะสามารถสร้างกรงเล็บสีน้ำเงินที่มีขนาดใหญ่และยาวออกมากริมจอนั้นสามารถเหวี่ยงกรงเล็บโจมตีศัตรูในระยะไกลได้ซึ่งเขานั้นจะสามารถควบคุมมันได้เหมือนกับการโจมตีด้วยกรงเล็บปกติทั่วไปนั่นเองและนี่นั้นก็คือความสามารถทั้งหมดของกริมจอครับ ต่อมานั้นเราจะมาดูความสัมพันธ์ของกริมจอกับตัวละครอื่นๆกันบ้างกริมจอนั้นเป็นตัวละครที่นิสัยไม่ค่อยจะชอบรวมกลุ่มกับคนอื่นสักเท่าไหร่ครับทำให้เขานั้นไม่ค่อยมีความสัมพันธ์หรือสนิทสนมกับใครเป็นพิเศษนะแต่เรานั้นก็พอจะเห็นถึงความใกล้ชิดสนิทสนมกับกริมจอนั่นก็คือกับพวกเหล่าฟาเชียนของเขานั่นเองครับที่ประกอบไปด้วยชาวหลงเอสดัตนาคิมดีรอย และยิลฟอร์ดนั่นเองครับโดยทั้งหมดนั้นเป็นเพื่อนของกริมจอตั้งแต่ที่เขานั้นยังเป็นขั้นแอสจูกัสอยู่นั่นเองครับที่พวกเขานั้นอย่างที่ผมได้บอกไปข้างต้นนะว่ารวมกลุ่มกันเพื่อจับฮอลโลตัวอื่นๆกินเพื่อพัฒนาไปเป็นวัสโทเดนั่นเองแต่ในตอนที่กริมจอนั้นกลายเป็นเอสปาด้าแล้วเขานั้นก็ยังคงไม่ลืมเพื่อนๆของตัวเองครับโดยทำให้พวกเพื่อนๆของเขานั้นกลายเป็นฟาเชียนให้กับเขานั่นเองส่วนอิจิโกะนั้นแล้วเนี่ยกริมจอนั่นเองนะครับก็ได้ถือว่าเป็นคู่แข่งคนสำคัญที่อยากจะต่อสู้เพื่อตัดสินแพ้ชนะกับอิจิโกะให้รู้ดำรู้แดงกันสักทีนะครับส่วนกับอุคิโอราแล้วเนี่ยกริมจอนั้นก็ไม่ค่อยชอบขี้หน้าสักเท่าไหร่แล้วครับเพราะอุคิโอรานั้นชอบทำอะไรขัดแย้งกับเขาอยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เมืองลูคอนหรือเหตุการณ์ที่ฮูเอโกมอนโดที่ทำให้เขานั้นได้ต่อสู้กันเล็กน้อยก็ทำให้เขานั้นมีข้อบาดหมางใจกันหลายเรื่องกันเลยทีเดียวแล้วครับและคนที่น่าจะพอมีความสัมพันธ์กับตัวของกริมจอก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับ ทีนี้เนี่ยเราจะมาดูเรื่องลับๆอาจจะลับหรือเปล่าหรือไม่ลับก็ได้นะรู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้เกี่ยวกับกริมจอกันบ้างครับข้อแรกเลยนะครับเพลงที่ผู้แต่งเลือกให้ใช้เป็นเพลงประจำตัวของกริมจอมีชื่อว่า Step Inside ครับข้อที่ 2 ชื่อของกริมจอนั้นมีแรงบันดาลใจมาจากสถาปนิกชาวอังกฤษที่ขึ้นชื่อเรื่องการสร้างอาคารสมัยใหม่อย่างตัวของนิโคลัสกริมจอนั่นเองครับข้อที่ 3 ในการสำรวจคะแนนความนิยมของตัวละครในเรื่อง BLEACH นั้นกริมจอนั้นอยู่ในอันดับที่ 4 กันเลยทีเดียวนะเอาละครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของชายที่มีชื่อว่ากริมจอแจ็คเกอร์แจ็คนะครับที่ทางเรา Anidex นั้นได้ทำการรวบรวมมาให้เพื่อนๆนั้นได้รับฟังรับชมกันนะก็หวังว่าเพื่อนๆนั้นก็คงจะชอบกันนะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้อีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวชื่อของตัวละครหรือบทบาทตรงไหนที่ทางเรานั้นได้เข้าใจผิดพลาดไปก็ต้องกราบอภัยจริงๆครับสำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาของพวกเราลงแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า See you again later สวัสดีครับ